ทุกท่านผมจะมาอัปเดตเหรียญ DOM นะครับผมเหรียญ DOM มีข้อมูลข่าวสารอะไรอัปเดตนะครับส่วน GLMR ก็ไปตามคาดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเหรียญ DOM นะครับเพื่อนๆมีข่าวดีมาบอกนะครับผมจาก Twitter Everdome หรือว่า DOME นะครับผมตัวย่อในคริปโตนะครับคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนแต่เพียงมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศ Everdome เข้าจดทะเบียนหรือเข้าเทรดใน Gate.io นะครับเพื่อนๆเข้าเทรดใน Gate.io กระดานเทรดนะครับผมวันที่ 5 มีนานี้วันที่ 5 มีนานี้นะครับผมเปิดการซื้อขายอยู่ประมาณเวลา 11 UTC นะครับผมไม่แน่ใจว่าเวลาไทยอยู่ประมาณกี่โมงนะครับผม4โมงเย็น5โมงเย็นหรือเปล่าเพื่อนๆถ้าเกิดคนไหนทราบก็ช่วยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมตอนหลังจะได้ทราบด้วยนะครับผมก็ได้รับข่าวสารมาจาก Twitter และก็จากน้องท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ว่ามีการเข้าเทรดในกระดาน Gate.io นะครับผมเองก็คาดการณ์ลึกๆส่วนตัวว่าน่าจะเข้า Binance ได้สำหรับตัวนี้นะครับก็พื้นฐานเพื่อนๆไปศึกษาต่อนะครับผมเคยทำคลิปไว้นับเป็น 20 เป็น100คลิปแล้วสำหรับเหรียญ DOME นะครับเพื่อนๆเราไปศึกษาเพิ่มเติมแต่คลิปนี้ใจความสำคัญคือมาสรุปว่าเหรียญ Everdome จะเข้ากระดานเทรดอีกแล้วนะครับผมในภาวะตลาด ลงแบบนี้นะครับแล้วอาจจะพลิกขึ้นได้นะครับก็อาจจะต้องธุรกิจเหรียญก็ยังเดินต่อไปนะครับมันไม่เกี่ยวกันขึ้นลงของราคาธุรกิจคนที่ทำธุรกิจเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับคลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับว่า Everdome นะครับผมก็ร้อนแรงเช่นกันนะครับระวังไว้นะครับผมระวังไว้